หลายคนเคยพบเจอสถานการณ์ที่น่าเสียดาย คนบางคนดูมีศักยภาพสูง เรียนรู้เร็ว มีไอเดียดี มีความสามารถมากพอจะไปได้ไกล แต่กลับหยุดกลางทาง ยอมแพ้ง่าย หรือหายไปจากเส้นทางทั้งที่ยังไม่ได้ลองอย่างเต็มที่ ปรากฏการณ์นี้ไม่ได้เกิดจากความไม่เก่ง แต่มักเกิดจากบางอย่างที่อยู่ลึกกว่านั้น คือวิธีคิดที่ค่อยๆ บั่นทอนแรงใจโดยไม่รู้ตัว ศักยภาพเป็นเหมือนเมล็ดพันธุ์ที่มีคุณภาพ แต่เมล็ดพันธุ์จะเติบโตได้หรือไม่ ไม่ได้ขึ้นอยู่กับตัวมันเพียงอย่างเดียว แต่อยู่ที่ดิน น้ำ แสง และการดูแล คนจำนวนมากมีศักยภาพ แต่สภาพแวดล้อมทางความคิดไม่เอื้อต่อการเติบโต เมื่อเจออุปสรรคเพียงเล็กน้อย ก็รู้สึกว่ามันหนักเกินไป ทั้งที่ในความเป็นจริง นั่นคือขั้นตอนปกติของการพัฒนา เหตุผลสำคัญอย่างหนึ่งที่ทำให้คนยอมแพ้ง่าย คือการตีความความยากผิดไป หลายคนเชื่อว่า ถ้าอะไรยากแปลว่าตัวเองไม่เหมาะ ถ้าใช้เวลานาน แปลว่าตัวเองไม่เก่ง ความเชื่อนี้ทำให้ความยากกลายเป็นสัญญาณให้หยุด ทั้งที่ความยากควรเป็นสัญญาณว่ากำลังเรียนรู้สิ่งใหม่ เมื่อเข้าใจผิดตั้งแต่ต้น ทุกอุปสรรคจึงถูกมองเป็นคำเตือนให้ถอย มากกว่าจะเป็นบททดสอบให้เติบโต คนที่มีศักยภาพสูงจำนวนไม่น้อย เติบโตมากับคำชมและความคาดหวัง คำชมเหล่านี้ทำให้รู้สึกว่าต้องทำได้เสมอ เมื่อวันหนึ่งเจอความล้มเหลว จึงรู้สึกสับสนและเจ็บปวดมากกว่าคนทั่วไป เพราะไม่เคยชินกับการพลาด ความล้มเหลวจึงไม่ใช่แค่เหตุการณ์ แต่กลายเป็นการสั่นคลอนตัวตน เมื่อเจ็บปวดทางใจมากเกินไป การยอมแพ้จึงดูเหมือนทางออกที่ปลอดภัยที่สุด อีกเหตุผลหนึ่งคือการกลัวการสูญเสียภาพลักษณ์ คนที่รู้ว่าตัวเองมีศักยภาพ มักไม่อยากให้ใครเห็นว่าตัวเองพลาดหรือไม่สำเร็จ การยอมแพ้ตั้งแต่เนิ่นๆ บางครั้งจึงไม่ใช่ความอ่อนแอ แต่เป็นการหลีกเลี่ยงความเสี่ยงทางอารมณ์ เพราะถ้าไม่พยายามเต็มที่ ก็จะไม่ต้องเผชิญกับความจริงว่า พยายามแล้วแต่ยังไม่สำเร็จ หลายคนยอมแพ้ง่ายเพราะไม่เคยฝึกความอดทนระยะยาว ศักยภาพทำให้ช่วงเริ่มต้นดูง่าย ทำให้คุ้นเคยกับความก้าวหน้าเร็ว เมื่อการพัฒนาเข้าสู่ช่วงที่ต้องใช้เวลา ต้องทำซ้ำ และต้องทนกับความไม่ชัดเจน ความใจร้อนจึงเข้ามาแทนที่ หากไม่เห็นผลลัพธ์เร็วอย่างที่เคย การถอยออกมาจะดูสมเหตุสมผลในความรู้สึกของตนเอง ความกดดันจากการเปรียบเทียบก็มีส่วนสำคัญ เมื่อเห็นคนอื่นก้าวหน้าเร็วกว่า หรือดูประสบความสำเร็จกว่า คนที่มีศักยภาพอาจเริ่มตั้งคำถามกับตัวเองว่าทำไมเรายังอยู่ตรงนี้ ความคิดนี้ค่อยๆ กัดกินกำลังใจ และทำให้มองข้ามการเติบโตของตัวเอง การยอมแพ้ในจุดนี้ไม่ได้เกิดจากความสามารถไม่พอ แต่เกิดจากการมองเส้นทางของตัวเองผ่านสายตาของคนอื่น บางคนยอมแพ้ง่ายเพราะไม่เคยเรียนรู้วิธีจัดการกับความผิดหวัง ความผิดหวังไม่ใช่สิ่งที่ทุกคนรู้จักโดยธรรมชาติ มันเป็นทักษะที่ต้องฝึก เมื่อไม่มีเครื่องมือรับมือกับอารมณ์ลบ ความรู้สึกท้อแท้จะท่วมท้นอย่างรวดเร็ว และการหยุดพยายามจะกลายเป็นวิธีหลีกหนีความรู้สึกนั้นในทันที สิ่งที่ซ่อนอยู่ลึกลงไปอีกคือการขาดความหมาย คนที่มีศักยภาพอาจเก่ง แต่ถ้าไม่รู้ว่าทำไปเพื่ออะไร เมื่อเจออุปสรรค แรงใจจะหายไปง่ายๆ ความสามารถอย่างเดียวไม่เพียงพอที่จะพาไปไกล หากไม่มีเหตุผลที่ชัดเจนว่าทำไมต้องไปต่อ เมื่อความเหนื่อยสะสม แต่ความหมายไม่ชัด การยอมแพ้จึงดูเป็นการเลือกที่เบากว่า ในหลายกรณี คนยอมแพ้ง่ายเพราะตั้งเป้าหมายผิด เป้าหมายที่ผูกคุณค่าของตัวเองไว้กับผลลัพธ์ เช่น ต้องสำเร็จ ต้องชนะ ต้องออกมาดี เมื่อผลลัพธ์ไม่เป็นไปตามนั้น คุณค่าของตัวเองก็พังลงไปพร้อมกัน การตั้งเป้าแบบนี้ทำให้ทุกความพยายามมีแรงกดดันสูง และทำให้การล้มเพียงครั้งเดียว รู้สึกเหมือนแพ้ทั้งชีวิต ในทางกลับกัน คนที่ไปต่อได้มักไม่ใช่คนที่เก่งกว่า แต่เป็นคนที่ยอมรับว่า ความยาก ความช้า และความผิดพลาด เป็นส่วนหนึ่งของกระบวนการ พวกเขาไม่ตีความอุปสรรคว่าเป็นสัญญาณให้หยุด แต่เป็นข้อมูลให้ปรับ พวกเขาไม่ผูกคุณค่าของตัวเองกับผลลัพธ์เพียงอย่างเดียว แต่ให้คุณค่ากับการเรียนรู้ระหว่างทาง การยอมแพ้ไม่ได้เกิดขึ้นในวันเดียว แต่มักเกิดจากการบอกตัวเองซ้ำๆว่ามันไม่คุ้ม ไม่เหมาะ หรือไม่ใช่เรา หากประโยคเหล่านี้ไม่ถูกตั้งคำถาม ศักยภาพที่มีอยู่ก็จะค่อยๆ ถูกฝังกลบไปตามกาลเวลา โดยไม่มีใครรู้ว่าแท้จริงแล้วเราไปได้ไกลแค่ไหน ศักยภาพจะมีความหมายก็ต่อเมื่อมันถูกใช้อย่างต่อเนื่อง ไม่ใช่แค่ในวันที่มั่นใจ แต่รวมถึงวันที่ท้อ วันที่ไม่แน่ใจ และวันที่ยังไม่เห็นผล การไปต่อในวันที่ยาก คือสิ่งที่แยกคนที่มีศักยภาพเฉยๆ ออกจากคนที่เปลี่ยนศักยภาพเป็นชีวิตที่ก้าวหน้า หากเรากลับมามองใหม่ การยอมแพ้ไม่ใช่ปัญหาหลัก แต่การยอมแพ้เร็วเกินไปต่างหากที่ทำให้อนาคตหยุดชะงัก เมื่อเราเข้าใจว่าความยากไม่ใช่สัญญาณของความไม่เหมาะ แต่เป็นสัญญาณของการเติบโต เราอาจเริ่มให้โอกาสตัวเองอยู่ต่ออีกนิด ลองอีกครั้ง และเดินต่ออีกก้าวหนึ่ง บางทีสิ่งที่คนมีศักยภาพต้องการ ไม่ใช่ความเก่งเพิ่มขึ้น แต่คือความอดทนต่อความไม่สมบูรณ์ในระหว่างทาง และเมื่อความอดทนนี้ค่อยๆ แข็งแรงขึ้น ศักยภาพที่เคยถูกซ่อน ก็อาจได้แสดงออกอย่างเต็มที่ในที่สุด